โครงการส่งเสริม การตลาดนะครับสินค้าอุตสาหกรรมเกษตรและธุรกิจบริการนะครับ เพื่อจะยกระดับ เพิ่มขีดความสามารถทางด้านการตลาดนะครับ และสินค้าศักยภาพของจังหวัดปทุมธานีนะครับ งานนี้ก็เป็นกิจกรรมเป็นเป็นงานกิจกรรมเป็นหนึ่งในกิจกรรมในสี่กิจกรรมที่จะเสริมช่องทางการตลาดนะครับ ที่เกิดจากการ บูรณาการของทุกๆภาคส่วนของนะครับ โดยมีภาครัฐมีสำนักงาน พาณิชย์นะครับเป็นหน่วยดำเนินการนะครับ และก็ประสานงานร่วมกับทุกๆหน่วยงานภาครัฐอื่นๆนะครับ แล้วก็มีภาคเอกชนที่สำคัญนะครับ ซึ่งคอยได้ให้คำแนะนำนะครับคำปรึกษาในการดำเนินการนะครับ รวมถึงนำสมาชิกมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ทั้งสภาอุตสาหกรรมสภาการค้า และก็สภา เอส เอ็ม อี นะครับ เครือข่ายธุรกิจธุรกิจม็อกบิสคับนะครับ หรือดูแล้วก็ดูโฮมนะครับ รวมถึงผู้ประกอบการรายอื่นๆ ทุกเครือข่ายนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การจัดงานในครั้งนี้นะครับ ต้องเรียนต่อทุกภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการที่เข้าร่วมนะครับจำนวนกว่า ร้อยคูหานะครับเป้าหมายของการจัดงานครั้งนี้ก็เพื่อ ประชาสัมพันธ์นะครับ แสดงศักยภาพสินค้าของจังหวัดปทุมธานีนะครับ สิ่งที่เราควรคำนึงถึงก็คือการ ทำอย่างไรนะครับ ให้สินค้าและบริการเป็นที่น่าสนใจนะครับ และก็ได้รับ ความเชื่อถือนะครับในการทำธุรกิจร่วมกันนะครับ ฝากถึงทุกท่านนะครับที่เป็นคู่ค้าเดิมนะครับ คือฐานการค้าที่เรามีอยู่นะครับ และเป็นจุดได้เปรียบทางการค้านะครับ ประชาสัมพันธ์ให้คู่ค้าได้ทราบถึงงานนี้นะครับ หากมีโปรโมชั่นหรือว่าสิทธิพิเศษต่างๆนะครับ ก็สามารถทำให้มูลค่าทางการค้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ ขณะเดียวกันนะครับเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้คู่ค้าใหม่ได้ทราบถึงร่วมและร่วมเจรจาธุรกิจทางการค้าเนี่ยก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะทำให้มูลค่าของการค้าเนี่ยเพิ่มไปได้มากนะครับ เช่นเดียวกันจะส่งผลต่อด้านบวกให้เศรษฐกิจของจังหวัดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นต่อไปนะครับ อีกช่องทางหนึ่งที่สามารถเพิ่มมูลค่าทางการค้ากับธุรกิจของจังหวัดได้ก็คือการเจรจาธุรกิจนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็มีทั้งการเจรจาแบบออฟไลน์และออนไลน์นะครับ นอกเหนือจากผู้ประกอบการผู้ซื้อนะครับจำนวน ยี่สิบ ราย ซึ่งจัดหามาเป็นคู่เจรจากับกลุ่มการค้าแล้วนะครับ ก็สำหรับกลุ่มธุรกิจภาคอุตสาหกรรมนะครับ หรือเครือข่ายของทางหอการค้านะครับ ก็มีธุรกิจคู่ค้าอยู่แล้วทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ก็สามารถที่จะประชาสัมพันธ์การจัดแสดงการจำหน่ายสินค้าในงานนี้นะครับ ให้กับคู่ค้าเพื่อที่จะเข้ามาเจรจานะ ก็มีสถานที่ที่จัดเตรียมไว้ให้นะครับกรณีที่เป็นคู่ค้าต่างประเทศนะครับ ก็สามารถที่จะนัดหมายนะครับ นัดเวลาเพื่อเจรจาผ่านทางออนไลน์ได้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่บูรณาการการจัดงานนี้ขึ้นมานะครับในส่วนของจังหวัดนะครับก็เล็งถึงถึงกิจกรรมดีๆแล้วขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมสละเวลามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ขอให้การจัดกิจกรรมและการจัดจำหน่ายสินค้าและการเจรจาธุรกิจทั้งแบบออฟไลน์และก็ออนไลน์นะครับบรรลุเป้าหมายสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับขอให้ผู้เข้าผู้ประกอบการที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับก็ประสบความสำเร็จในการขายนะครับมีเครือข่ายมีช่องทางในการจำหน่ายได้เพิ่มมากขึ้น นะครับสามารถเพิ่มรายได้ขยายโอกาสธุรกิจดำเนินธุรกิจได้อย่างเข้มแข็งและมั่นคงต่อไปนะครับบัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับขอผมขอเปิดงานแสดงและจำหน่ายสินค้านะครับการเจรจาธุรกิจการค้านะครับภายใต้โครงการส่งเสริมการตลาดสินค้าอุตสาหกรรมเกษตรและธุรกิจบริการนะครับกิจกรรมหลัก ยกระดับ เพิ่มขีดความสามารถทางการตลาดนะครับสินค้าศักยภาพของจังหวัดปทุมธานีนะครับ Pathum Fantastic Fair สองพันยี่สิบห้า ณ บัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะคะแต่ต้องขอความกรุณาท่านยังคงอยู่ต่อด้านบนเวทีค่ะเพราะว่าในลำดับไปนะคะเราจะเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการและโอกาสนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญท่านพาณิชย์จังหวัดปทุมธานีท่านนิมิตคังคจิตนะคะท่านประธานหอการค้าจังหวัดปทุมธานีท่านสิทธิพลผู้สมบุญและประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีท่านสมควรจันแดงนะคะได้ให้เกียรติขึ้นด้านบนเวทีร่วมกับท่านประธานในพิธีเพื่อทำพิธีเปิดงานร่วมกันอย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆอีกหนึ่งครั้งด้วยค่ะ ซึ่งสำหรับการเปิดงานของเรานะคะท่านประธานในพิธีหรือว่าท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีท่านจะ ทำสัญลักษณ์นะคะด้วยการใช้มือแตะไปที่แท่นพิธีเปิดค่ะ และเพื่อเป็นการเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่นะคะเราจะขอเสียงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนับถอยหลังดังๆไปพร้อมกันเพื่อก้าวเข้าสู่งานนี้อย่างเป็นทางการนะคะและถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ นับถอยหลังดังๆพร้อมกันค่ะนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และ ค่ะจากปทุมแฟนตาสติกแฟร์สองพันยี่สิบห้าขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งด้วยค่ะ และนี่เป็นการเปิดงานอย่างสวยงามและยิ่งใหญ่นะคะให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ถ่ายภาพรบกวนทุกท่านยังคงอยู่ต่อด้านบนเวทีนะคะลำดับต่อไปค่ะต้องขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่มีรายนามดังต่อไปนี้ด้านบนเวทีนะคะเพื่อทำการถ่ายภาพร่วมกันนะคะขอเรียนเชิญท่านกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยดรสุรพลเป้ากลางค่ะ ขอเรียนเชิญพัฒนาการจังหวัดปทุมธานีคุณขเชนชัยแพงจันทร์เรียนเชิญปลัดอำเภอค่ะคุณอิสริยารัตนาแก้วเรียนเชิญท่านรองนายกเทศมนตรีนครรังสิตคุณชยุทธสินคุณภักดี เรียนเชิญประธานบริษัทชัยเสรีเมทัลแอนด์รับเบอร์จำกัด คุณนพรัตน์กุลหิรัน และขอเรียนเชิญผู้จัดการฝ่ายธุรกิจสัมพันธ์ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตคุณอมรเทพเพชรกำแพงแสนนะคะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่มีรายนามดังต่อไปนี้ด้านบนเวทีเพื่อทำการถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งด้วยค่ะ เอาละค่ะเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนบันทึกภาพได้เลยนะคะซึ่งสำหรับงานปทุมแฟร์ ปทุมแฟนตาสติกแฟร์ สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ ถือว่าเป็นงานแสดงสุดยอดสินค้า และนวัตกรรมของจังหวัดปทุมธานีนะคะ และเมื่อสักครู่นี้เราได้ทราบกันแล้วนะคะว่าเรามีเรื่องของผลิตภัณฑ์ จี ไอ มากมายค่ะ ที่เป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอมนะคะ รวมถึงเตยหอมของจังหวัดปทุมธานีด้วยนะคะ อีกสักหนึ่งภาพนะคะ นับหนึ่งนับสองและนับสามค่ะ เนื่องจากปทุมธานีของเรายอดเยี่ยมค่ะ ขอทุกท่านรบกวนยกนิ้วโป้งกดไลค์หน่อยได้ไหมคะ ยกมือขวาได้เลยค่ะ นั่นแหละค่ะ โอเค นับหนึ่งนับสองและนับสามค่ะ โอเคค่ะ ทุกท่านยังคงขอความกรุณาอยู่ต่อด้านบนเวทีนะคะลำดับต่อไปค่ะ ต้องขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติในกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เรียนเชิญด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันกับท่านประธานในพิธีและท่านผู้บริหารได้เลยค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติในกลุ่มที่หนึ่งได้เลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ ทุกท่านคะสำหรับท่านใดที่อยู่ในศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแห่งนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะ มาในงานปทุมแฟนตาสติกแฟร์ สองพันยี่สิบห้า วันนี้เราเป็นกิจกรรมวันแรกนะคะ จัดไปจนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมค่ะ มีร้านค้ามากกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้าผลิตภัณฑ์มากมาย รวมถึงนวัตกรรมทางการเกษตรที่ทุกท่านไม่ควรพลาดด้วย และงานนี้เราก็เป็นการบูรณาการร่วมกันจากหลายภาคส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงภาคการศึกษาภาคอื่นๆมากมาย วันนี้เรามาร่วมมือกัน แล้วก็เนรมิตงานดีๆแบบนี้นะคะ นอกจากจะเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้ว ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์สินค้าและนวัตกรรมทางการเกษตรของจังหวัดปทุมธานีด้วย และที่สำคัญงานนี้เรามี Business Matching ด้วยนะคะ เป็นการเจรจาธุรกิจไม่ว่าจะเป็นทั้งออฟไลน์และออนไลน์ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจัดแถวกันสักครู่นะคะ นี่เป็นกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งช็อตเป็นกลุ่มที่สองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวรบกวนทุกท่านยืนชิดกันนิดนึงนะคะ โอเค ชิดกันนิดนึงนะคะ ไหลซ้อนกันนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าครั้งนี้เรา ร่วมมือกันหลายภาคส่วนจริงๆนะคะ จริงๆถ้าหากว่า พูดถึงหลายท่านแล้วเราอาจจะเอ่อรายนามไม่หมดนะคะ เอาละค่ะ โอเค จัดแถวเรียบร้อยนะคะ ทุกท่านมองกล้องตรงกลางนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนเรียนเชิญได้เลยนะคะ นับหนึ่งค่ะ นับสอง นับสามค่ะ อันนี้เป็นยิ้มธุรกิจก่อนนะคะ โอเค ทีนี้อีกหนึ่งภาพค่ะปทุมธานีของเรายอดเยี่ยมค่ะ ท่านไหนที่อยู่ด้านขวายกมือขวาค่ะ ท่านไหนยืนด้านซ้ายยกมือซ้าย ท่านผู้ว่าสองนิ้วเลยก็ได้นะคะ <laughs> ขอบพระคุณนะคะ โอเค นับหนึ่ง นับสอง นับสามค่ะ อ่าท่านรองผู้ว่าบอกว่าวันนี้เยี่ยมมากนะคะโอเค ทุกท่านยังคงขอความกรุณาอยู่ต่อด้านบนเวทีนะคะลำดับต่อไปอีกหนึ่งช็อตนะคะเรียนเชิญภาคธุรกิจที่เป็นภาคเอกชนในอีกหนึ่งกลุ่มนะคะเรียนเชิญด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันอีกหนึ่งกลุ่มเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ ก็เป็นภาคเอกชนนะคะในภาคธุรกิจต่างนะคะที่เราได้ให้ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันนะคะขอเรียนเชิญเลยนะคะทุกท่านยังคงอยู่ต่อด้านบนเวทีนะคะ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีค่ะท่านเป็นประธานในพิธีเพื่อเปิดงานและแนะนำให้กับทุกท่านได้รู้ว่าจังหวัดปทุมธานีของเรามีของดีของเด็ดอะไรบ้าง เอาละค่ะโอเคเดี๋ยวเรามีภาพวิดีโอนะคะขออีกภาพหนึ่งนะคะอันนี้ยิ้มทางการก่อนนะคะนับหนึ่งนับสองนับสามค่ะ โอเค อ่ะอีกหนึ่งภาพเหมือนเดิมค่ะยกนิ้วโป้งกดไลค์เหมือนเดิมค่ะโอเคหนึ่งสองและสามค่ะ เดี๋ยวอีกหนึ่งภาพขอเป็นภาพวิดีโอนะคะโบกมือ bye bye ได้เต็มที่เลยนะคะเดี๋ยววิดีโอจะวิ่งไปด้านหน้านะคะถ้าพร้อมแล้วค่ะหนึ่งสองสามค่ะโบกมือ bye bye ได้เลยค่ะกล้องไปตรงไหนเราไปตามได้เลยนะคะโอเค นั่นแหละค่ะและขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งด้วยนะคะ และนี่คือการเปิดงานอย่างเป็นทางการกับงาน Pathum Fantastic Fair สองพันยี่สิบห้า นะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะแต่ว่าโอกาสนี้ค่ะต้องขอความกรุณาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีรวมจนถึงท่านพาณิชย์จังหวัดปทุมธานีและผู้จัดการฝ่ายธุรกิจสัมพันธ์ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตยังคงอยู่ต่อด้านบนเวที